สมรักษ์ คำสิงห์งานเข้าหลังแฉพฤติกรรมตงตง โดนทั้งลูกสาวทั้งเมียด่า ต้องบอกว่าล่าสุดสมรักษ์ คำสิงห์นั้น ก็งานเข้าเต็มๆหลังแฉพฤติกรรมตงตงอดีตคนรักลูก โดนทั้งลูกสาวทั้งเมียด่ากลายเป็น Talk of the Town อีกคู่ หลังยุติความสัมพันธ์สำหรับเบสท์ รักษ์วนีย์ คำสิงห์ที่ได้ออกมาประกาศโสด หลังถูกจับตาความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มตงตงกฤษกรมาสักพักใหญ่ และในเวลาต่อมา พ่อสมรักษ์ คำสิงห์นั้นได้ออกมาแฉตงตงว่าตงตง อยู่บ้านเบสสองปีไม่เคยออกค่าน้ำค่าไฟข้าวของเครื่องใช้ กินข้าวแต่ละครั้งมีแต่เบสจ่ายไม่มีความเกรงใจไม่สปอร์ต ไม่มีความเป็นลูกผู้ชายคบกันสามวันดีสี่วันไข้ เรื่องนอกใจซ้ำซากมีมานานแล้ว พ่อปลอบทั้งคู่ไม่อยากให้เลิกกันบางวันเห็นทะเลาะกัน ง้างมือจะตบลูกสาวเรื่องนอกใจซ้ำซากมีมานานแล้ว พ่อสมรักเตือนว่าผู้ชายต้องมีความรับผิดชอบในเรื่องค่าใช้จ่าย ต่อให้ฝ่ายหญิงจะมีมากกว่าก็ตาม และอย่าไปเถียงอย่าไปทะเลาะกับพ่อแม่ผู้หญิง ถือเป็นบทเรียนชีวิต หลังจากนั้นเพื่อนตงตงก็ได้เปิดภาพล่าสุดตงตงหลังสมรักษ์ คำสิงห์แฉพฤติกรรมล่าสุดยังกินข้าวได้ปกติ และล่าสุดสมรักษ์ คำสิงห์นั้นก็งานเข้าเต็มๆ หลังแฉพฤติกรรมตงตงอดีตคนรักลูกโดนทั้งลูกสาวทั้งเมียด่า โดยทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐออนไลน์นั้น ได้สอบถามเรื่องนี้ไปยังสมรักอีกครั้ง โดยเขานั้นก็ได้กล่าวว่าไม่ขอตอบประเด็นนี้แล้ว เพราะถูกทั้งภรรยาและลูกสาวด่า หลังจากนี้ขอให้ทุกคนรอทั้งสองฝ่ายออกมาพูดถึงปมการเลิกราเองจะดีกว่า